รีวิวเครื่องฟอกอากาศ coway สำหรับลูกน้อย สำหรับแม่ๆหลายๆคนนะคะ ที่มองหาเครื่องฟอกอากาศเพื่อเตรียมตัวที่จะมีลูกน้อยนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวว่าทำไมฟ้าถึงเลือกใช้เครื่องฟอกอากาศของ coway นะคะอันดับแรกเลยก็คือเราต้องการฟอกอากาศให้กับลูกนะเพื่อให้ลูกได้มีอากาศที่สะอาดนะคะ อันดับที่สองเลยเขามีเรื่องของพัดลมให้เราด้วยนะ นอกจากจะเป็นเครื่องฟอกอากาศแล้วก็ยังมีพัดลมให้กับเราด้วยนะคะ ที่บ้านของฟ้าเนี่ยมีโจทย์ก็คือว่ามีการเลี้ยงสุนัขด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องของการกรองที่มันมากกว่ายี่ห้ออื่นๆนะคะ เดี๋ยวมาสอบถามพี่นุกกันว่าคุณสมบัติของ coway ค่ะ เขาช่วยโจทย์ของฟ้ายังไง
coway ของเรานะคะกรองได้ตั้งแต่เกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็ขนสัตว์นะคะ เพราะว่าบ้านของน้องฟ้าเนาะเลี้ยงสุนัขด้วยเนาะหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กำลังจะคลอดลูกในอีก สองสาม วันข้างหน้าเนาะน้องฟ้าก็เลยให้ความไว้วางใจเครื่องฟอกอากาศ
ค่ะ
coway ของเราค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลลูกน้อยของคุณฟ้าค่ะ
อย่างฟ้าเลี้ยงสุนัขเนี้ยค่ะ เขาจะช่วยกรองเขาเรียกว่าขนสัตว์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเขาจะดักจับขนสัตว์นะคะกรองเข้าใส่ไส้กรองของเราเนาะแล้วก็ปล่อยอากาศที่เป็นบริสุทธิ์ให้ผู้อาศัยค่ะให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วบริการของ coway แตกต่างจากเครื่องฟอกอากาศอื่นๆยังไงคะ
ของเรานะคะทุกสองเดือนนะคะเราจะมีทีมโคดี้ค่ะเข้ามาเช็คเครื่องแล้วก็ล้างไส้กรองให้เรานะคะแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้เราทุกๆสี่เดือนค่ะอะไรไม่ว่าจะเสียหายเวลาช่างเข้ามาเช็คตอนสองเดือนเนาะเขาก็จะรู้ว่าเครื่องของเราชำรุดในส่วนไหนบ้างเนี่ยช่างก็จะเข้ามาเช็คให้แล้วก็ซ่อมให้ฟรีเหมือนกันค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ฟ้าเลือกใช้บริการเลยนะคะ ก็คือมีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำความสะอาดให้ทุกสองเดือน แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้ด้วยนะคะ ตลอดห้าปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตลอดสัญญาค่ะ
ค่ะและอันนี้เครื่องตัวนี้ค่ะของฟ้านี่คือเท่าไหร่คะพี่นุช
เดือนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อืมเดือนละจะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแค่นั้นเองนะคะก็เบากระเป๋าไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็จ่ายผ่อนยาวๆไปห้าปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอครบห้าปีแล้วก็ไม่ต้องผ่อนต่อแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องฟ้าจะใช้เครื่องตัวนี้ต่อนะคะ เราก็จะ service เอง ซื้อไส้กรองเอง แต่ถ้าเกิดน้องฟ้าอยากได้นวัตกรรมใหม่ เครื่องใหม่ รุ่นใหม่ หรือว่าขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมเงี้ย ก็ใช้บริการเราต่อด้วยเครื่องใหม่ แล้วก็จ่ายเท่าเดิมค่ะ เดือนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอเค นอกจากนี้ฟ้ายังไว้วางใจ coway นะคะ ในการเลือกซื้อเครื่องกรองน้ำด้วยนะคะ ที่มีถึงสี่อุณหภูมิด้วยกันนะ เพื่อรองรับการมีน้องนะคะ ก็คือมีทั้งน้ำปกติ น้ำเย็น น้ำอุ่น แล้วก็น้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ที่น้องฟ้าเลือกใช้นะคะ รุ่นวีระเอ็มค่ะ เครื่องกรองน้ำสี่อุณหภูมิค่ะ สี่อุณหภูมิมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิปกติค่ะ อุณหภูมิเย็นค่ะ อุณหภูมิอุ่น และก็อุณหภูมิร้อนค่ะ ค่ะ อุณหภูมิร้อนของเราก็จะมีระบบล็อกนะคะ ป้องกันลูกเล็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ เราจะต้องกดตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็น้ำร้อนจะไหลออกมานะคะ ถ้าเกิดเราไม่กดใช่ไหมคะ น้ำจะไม่ไหล ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นระบบน้ำอุ่นนะคะ แค่ปรับหมุนมาทางนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คือกดค่ะ แล้วน้ำถึงจะไหลนะคะ อุณหภูมิที่สามและสี่นะคะ น้ำเย็นค่ะ แค่ดันค่ะ เราก็จะได้น้ำเย็นไว้ดื่มนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากทำอาหารหรือว่าผู้ที่ไม่ดื่มน้ำเย็นนะคะ ดื่มอุณหภูมิปกติค่ะ เราแค่หมุนกลับมาฝั่งนี้ค่ะ ก็จะได้น้ำอุณหภูมิที่ปกติค่ะ
ทั้งหมดก็เป็นเหตุผลที่ฟ้าเลือกใช้ coway นะคะ ทั้งเครื่องฟอกอากาศแล้วก็เครื่องกรองน้ำเลย หากใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อไปในการให้รายละเอียดค่ะ